วิธีนี้นะครับจะเล่นง่ายขึ้นนิดนึง ถ้าเรารู้ว่าเราเจอผีตัวไหนนะครับ อย่างเช่นนี่ คือผีกระสือนะครับ ผมจะเรียกว่าผีกระสือ วิธีหนีผีกระสือก็คือ วิ่งนะครับ วิ่งหนีมันปกติเลย เดินหนีมันนะครับ เดินหนีก็เดินได้ แค่อย่าไปใกล้มันก็พอนะครับ อันนี้ผิดปกติ ถ้ามือถือใครเป็น ลำโพงคู่นะครับ หรือว่าใส่หูฟังเนี่ย มันจะดีนิดนึง เราจะได้รู้ว่าผีมันมาทางไหนนะครับ นะแล้วก็เดินหนีปกติครับ ถ้าเสียงมันหายไปว่ามันอยู่ไกลเรา เสียงมันเริ่มเบาแล้วนะครับ มันไปทางอื่นละ มันอาจจะมาดักหน้าเราก็ได้นะครับ ฟังเสียงให้ดี ถ้าสัญญาณแบบนี้นะครับ แสดงว่าเป็นไอ้ตัวดำที่เราเห็นตา นี่ ตัวนี้ไปไหนละ ไอ้ตัวนี้นะครับ มันจะกลัวกล้องนะ เวลาเจอมันให้เอากล้องส่องมันนะครับ เหมือนกดดันให้มันถอยไป แล้วมันจะชอบมาข้างหลังนะครับ ถ้ากล้องส่งสัญญาณปุ๊บนะครับ เหมือนภาพมันจะหายให้รีบหันหลังกลับเลย ส่องมันนะครับ มันจะชอบมาข้างหลังนะครับ นี่ มันหนีไปก่อน อ่าเดี๋ยวเราเจอมัน นี่นะครับ มันจะกลัวกล้องนะ อ่า มันมาแล้ว มันมาแล้ว เห็นไหม มันจะกลัวกล้องนะครับ นี่ ส่องมันจนกว่ามันจะลับไปนะครับ มันจะเข้าตึกไป แล้วเราก็ กด น้องจะมาเล่นกับเรานะครับ ไม่ต้องกลัวนะ แต่ตัวที่ต้องกลัวคือตัวนี้ครับ ได้ยินเสียงเปิดประตู นี่ เสียงเปิดประตูคือตัวนี้นะครับ รอให้มันไปไกลๆแล้วเราค่อยออกไปหา เวลาหนีมันนะครับ ให้หันหลังกลับหนีให้ไวเลย วิ่งหนีให้ไวนะครับ อย่าวิ่งหนีเข้าตู้นะ ถ้ามันไล่นะครับ อย่าวิ่งหนีเข้าตู้ นะครับวิ่งหนีไป ตอนวิ่งหนีก็ดูของไปด้วยนะครับ ถ้าเราวิ่งมันมาไกลแล้วเนี่ยสามารถเข้าตู้ได้ ตัวนี้ที่ต้องระวังคืออย่าประชิดมันนะครับ ถ้าไฟดับแบบนี้เราจะเจอผีผู้หญิงนะครับ ไฟสีแดงแบบนี้ วิธีการเล่นนะครับ เล่นปกติเลย แต่อย่าประชิดตัวนะครับ อย่าประชิดตัวนะครับ เดี๋ยวก็จะหนีไปเอง ใช้กล้องส่อง แต่อย่าประชิดตัวเด็ดขาดนะครับ พยายามใช้กล้องส่องตลอดนะ สำหรับ ผีตัวนี้นะครับ แต่อย่าประชิดตัว สำหรับผีตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเล่นง่ายนิดนึง แต่เราจะต้องชำนาญทางนะครับ คืออย่าส่องไฟใส่มัน เนี่ยปกติเลยนะครับ มันจะอยู่ตรงเนี้ย อย่าส่อง อย่าส่องกล้องใส่มันนะครับ เออ อย่าส่องกล้องใส่มัน เราหาปกติเลยนะครับ ตรงจุดอื่นเราหาปกติเลย ส่องกล้องหาปกติ แต่ตรงจุดที่มันอยู่เนี่ย อย่าส่องไฟนะครับ อย่าส่องไฟใส่มันเด็ดขาด เดินผ่านมันไปเลย มันมีแค่ตัวเดียวนะครับ ถ้าเราเผลอไปส่องกล้องใส่มันนะครับ รีบวิ่ง แต่อย่าส่องกล้องนะครับ วิ่งปกตินะ วิ่งปกติแบบเนี้ย แบบเนี้ยนะครับ อย่าวิ่งแบบส่องกล้องนะ วิ่งปกติ